ที่เพื่อนๆมองข้ามนะครับผมแล้วก็ไอสิ่งนี้แหละครับมันคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไข่ตายโคมในตู้เยอะมากครับผมแล้วก็แก้ไม่ตกด้วย แก้ยังไงก็ไม่หายตู้มันก็ดีไข่มันก็ดีทุกอย่างดีหมดออกแบบตู้ดีหมดแต่ว่าทำไมมันไม่ได้ผลสักทีนะครับวันนี้เดี๋ยวทำคลิปให้ดูครับผม สาเหตุของไก่ตายโคมนะครับอีกสาเหตุหนึ่งก็ตรงนี้นะครับพื้นบ่อนะครับพื้นตู้นะครับมีความสกปรกค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็รุนแรงนะครับผมหลายคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องพวกนี้แต่นี่คือสาเหตุหลักอีกสาเหตุหนึ่งนะครับต่อให้เราออกแบบดีตู้ดีนะครับผมแต่ว่าตู้สกปรกทุกอย่างก็จบ นะครับตู้มันออกแบบมาสำหรับเพาะเชื้อนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไก่เชื้อเป็ดและเชื้อโรคนะครับผมมันสามารถที่จะก่อให้เกิดปัญหาได้เรามาดู นะครับเนี่ยนะครับผม <coughs> เศษต่างๆนะครับที่มันการเกิดของมันเนี่ยนี่คือจะนำพามาซึ่งเชื้อโรคได้ทั้งหมด นะครับผม เนี่ยตามพื้นตามอะไรเนี่ยมันสกปรกนะครับ มันก็เลยจะทำให้นะครับการเกิดเชื้อโรคเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็ส่งขึ้นไปหา ไข่ของเรานะครับผมแล้วก็น้ำด้วยนะครับน้ำเรามาดูน้ำกัน ตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มออกแบบมานะครับ เป็นตู้ที่ไม่เก็บนะครับไม่เก็บไม่ซับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำแล้วก็ความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการทำความสะอาดจะง่ายนะครับจะง่ายเราสามารถที่จะเช็ดถูทำความสะอาดก็กลายเป็นตู้ฟักไข่ใหม่เอี่ยมได้เหมือนกันนะครับผมหรือลดปัญหาเกี่ยวกับการติดเชื้อติดโรคอะไรต่างๆได้นะครับเราสามารถที่เช็ดทำความสะอาดได้ นะครับนี่คือข้อดีข้อเด่นนะครับที่ผมออกแบบมานะครับผมพัฒนามาเพราะนั้นสบายใจได้เลยนะครับว่าตู้เราจะเป็นตู้ที่ใหม่สะอาดได้เลยนะครับสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผมไม่เกิดปัญหา น้ำหรือถาดน้ำที่มันสกปรกอย่างเงี้ยนะครับผมแค่นี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเอาเปลี่ยนน้ำทำความสะอาดขัดแล้วก็น้ำสะอาดใส่เข้าไปนะครับผมหรืออาจจะหยอด หลังจากล้างเติมน้ำใหม่แล้วก็หยอดเกลือลงไปอีกนิดหน่อยก็จะดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็สะอาดแล้วครับอย่างเงี้ยความสกปรกก็หายไปเรียบร้อยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเช็ดเราทำความสะอาดมันง่ายครับผมเราก็ต้องออกแบบมาให้มันดีหน่อยสะดวกสบาย นะครับผมพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ต้องการที่อยากจะลองซื้อตู้ฟักไข่หรือประกอบตู้เองนะครับมันก็จะมีหลายแบบก็ดูใน YouTube ดูอะไรได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเสี่ยงละนะครับไม่อยากเสี่ยงละอยากได้ตู้ดีๆในราคาถูกๆนะครับก็ของต้นกล้าฟาร์มก็มีนะครับผมให้มีบริการตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มก็คือหลักของต้นกล้าฟาร์มก็คือ1เรื่องแรกเลยคือไม่จำเป็นต้องกลับไข่นะครับไม่จำเป็นต้องกลับไข่วางไว้เฉยๆมันก็ฟักเลยแล้วก็แข็งแรงดีแน่นอนประสบการณ์3ปีนะครับ3ปีที่ผมทดลองค้นคว้ามานะครับผมตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์ม ไม่จำเป็นต้องกลับไข่นะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับผมเพราะว่าผมทำทุกคลิปออกมาผมถ่ายให้ดูคลิปของผมเป็นคลิปปัจจุบันไก่ทุกตัวเป็นไก่ที่ค่อยๆฟักออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นปัจจุบันแล้วก็จากปัจจุบันตอนวันนี้แล้วก็วันอีกต่อๆไปเนี่ยผมก็จะฟักให้ดูเรื่อยๆผมไม่ใช่มาโฆษณาขายอย่างเดียวนะครับไม่มีนะครับไม่มีคือผมทำให้เป็นปัจจุบันตลอดตลอดนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามได้นะครับผมต้นกล้าฟาร์มนะครับก็จะมีตู้ฟักไข่อยู่หลายรุ่นนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง LINE แล้วก็เบอร์โทรได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ